สวัสดีครับพวกเรามาจากชมรมโคดดิ้งในวันนี้พวกเรามานำเสนอวิดีโอการทดสอบโครงงานประตูอัจฉริยะ จัดทำโดย นายกฤษณะ คณพล นายจาริยวัฒน์ พลคำมาก และนางสาวธนัญญาศรีนิน ครูที่ปรึกษาคุณครูธนาวัฒน์ ธารายศ มาจากโรงเรียนมัธยมเปี่ยมรัก จะเริ่มอธิบายการทำงานระบบของประตูอัตโนมัติก่อนนะครับ ประตูของเรามีการทำงานโดยที่มีตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ควบคุมเครื่องตรวจจับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกและควบคุมตัวเซอร์โว โดยที่การทำงานของประตูจะเกิดจากการตรวจจับของเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกส่งไปบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อสั่งให้เซอร์โวปิดหรือเปิด ขั้นตอนการทดสอบจะมีสองขั้นคือ ทดสอบขั้นที่หนึ่งเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจับการเคลื่อนไหว โดยที่จะมีการเคลื่อนไหวหน้าเซ็นเซอร์เพื่อทดสอบการใช้งานและทดสอบขั้นที่สองเซอร์โวการยกประตูขึ้น จากการทดสอบสรุปผลได้ว่าประตูอัตโนมัติทำงานได้อย่างถูกต้องตามที่คณะผู้จัดทำได้คาดการไว้ ขอบคุณที่รับชมครับ